บอกเลยว่า exclusive สุดๆเลยครับ กล้องเดียวเที่ยวได้รอบนี้ การแข่งขัน ORBRIC Superbike สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ที่ทางทีมงาน พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ของสนามช้าง International Circuit ครับ ให้เกียรติเชิญกล้องเดียวเที่ยวได้ มาเที่ยว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยของปี
ฝากติดตาม ทีมสิงโตด้วยนะครับ
นี่เจอ คลิปแรกเลยครับคลิปแรก นี่เพิ่งเจอครั้งแรกนี่เพิ่งเจอรถแข่งตัวเป็นๆอันนี้ทีมอะไรอะครับ
ที เอ็น พี Motorsport ครับผม
ที เอ็น พี Motorsport แข่งรุ่นอะไรครับ
มีส่งพันซีซีสต็อก เอส ที่สองแล้วก็
ครับ
อ่าสี่ร้อย เอ เอส สองแล้วก็มีหกร้อย เอ เอส หนึ่งครับผม
อ๋อใช้รถยี่ห้อพอพอเป็นรถแข่งเลยเราไม่รู้ว่าใช้รถยี่ห้ออะไรครับ
เป็นยามาฮ่าหมดเลยครับยามาฮ่า อันนี้ยามาฮ่า อาร์ หก
ครับ
ครับผมอันนี้ยามาฮ่า อาร์ วัน เอ็ม
อ๋อ
อันนี้ยามาฮ่า อาร์ สาม
อันนี้ อาร์ สาม
ใช่ใช่
พี่ออฟไลน์พัง
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอนี่
เออแฟนพี่มา
ก่อนหน่อยก่อนหน่อยก่อนหน่อยอ๋อ
แฟนเออแฟนพี่มา
แฟนไม่มาครับ
นี่นี่ตัวใหญ่เลยนี่
อ๋อ
เอ
แต่ถ้าผู้สนับสนุนหลักก็กันก็ขอบคุณอ่า
อ
ว าย เอส แล้วก็ Bridgestone นะครับเป็นยังไงเนี่ยตั้งใจมากเลยเราไปดูกันนะครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับผมมาเจอคนรู้จักอีกแล้ว บุกร้อยเป็นไงบ้างครับ
ก็ ปีนี้เหมือนปีการค้นหาครับมันคนละโลกไง
ในการ อะไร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 
เอาจริงๆเหมือนเริ่มต้นใหม่เลย
อันนี้ชื่อทีมอะไรอะครับ
คอมอเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์ครับ
คอมอเตอร์สปอร์ตแข่งรุ่นอะไรครับผม
เมื่อกี้นี้อาซิกครับครับ
อาติกอาติกครับ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อที่เป็นของยามาฮ่า
ใช่ครับ
เขาเรียกเป็น one make race เลยป่ะหรือยังไงอ๋อเป็นก็คือยามาฮ่าพี่อา
ใช่ครับ
อ่ะแล้วอ่ะแล้วอ่ะวืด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 นี่
ไม่เอาไม่เอาวืดๆไปดิ เดินตามเนี่ย
โอ้ เลย พี่ออคือนักแข่งทีมคอครับ
ก็ไม่ไม่แรงมากก็แข่งให้สนุกแล้วก็ปลอดภัย
ค่ายรถทีมแข่งก็จะมีซูเปอร์สตาร์ที่มีแฟนคลับ ติดตามนักแข่ง ระดับโลกคือเขากำลังถ่ายทอดสดกันอยู่ เราก็ เราจะผ่านหน้ากล้องเลยดีไหม ไม่น่าจะดี คือการเดินเข้าไปในสนามระดับโลก เห็นไหมฮะ ทุกคนเดินเดินกัน เราจะได้กระทบไหล่ทั้งนักแข่ง ทั้งพริตตี้ ทั้งทีมงานสตาฟ โอ้โห ครั้งแรกจริงๆครับ
อ้าวดูว่าใคร ออยเอง <laughs> ออยมาแล้วออยมาแล้ว
วันนี้ดูออก เดินในพิทเล่นแล้ว เดินในสนามก็เดินแล้ว ไหนๆได้บัตรมีเดีย เราจะเข้าไปสู่สื่อมวลชนครับว่าเขามีอะไรบ้าง เพราะว่าหลายคนครับอาจจะ ไม่ได้ขึ้นมาแน่นอนห้องของสื่อมวลชน เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะว้าว วี ไอ พี สุดๆ ไอ้ยา ที่นี่ก็มีเรื่องของมาตรการเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อมวลชนหรือนักแข่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมีเรื่องของการ วัดแอลกอฮอล์ตรวจตรวจอุณหภูมิแล้วสวอปแล้ว แล้วก็เรื่องเช็คเรื่องของวัคซีนที่ต้องสองเข็มขึ้นไป มาตรการเขา ครับภายในห้องสื่อมวลชนครับก็จะมีจอมอนิเตอร์ครับ ไว้ดูผลการแข่งขัน ไว้ดูเวลาของนักแข่ง แล้วก็มืออาชีพมากๆครับว่าพี่ๆสื่อมวลชนที่เข้ามาเนี่ยก็จะใช้ห้องอย่างเป็นระเบียบ ห้ามเสียงดัง มี Wi-Fi ฟรีให้ใช้ แล้วก็มีอาหารมีเครื่องดื่มแบบเล็กๆกาแฟเงี้ยครับให้กับพี่ๆสื่อมวลชน วี ไอ พี สุดๆอะกล้องเดียวเที่ยวได้ไงขอตัวลาไปก่อนครับสนามหน้าเขาจะให้มาอีกหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าเราได้มาเหยียบในสนามช้าง International Circuit และ ห้องผู้สื่อข่าวด้วย ว้าว ขอตัวลาไปก่อนครับกับ กล้องเดียวเที่ยวได้ by GoPro Max